สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเซลล์กอล์ฟที่ Zontes เพชรบูรณ์นะครับศูนย์เรานะครับจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับตัว Zontes ตัวนี้นะครับ Zontes ที่เรามีนะครับจะมี 2 ตัวนะครับจะมีตัว E ซึ่งตัวนี้ นะครับแล้วก็จะมีตัว D อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับราคานะครับอยู่ที่ 159,000 บาทนะครับช่วงโปรโมชั่นนะครับจองนะครับรับส่วนลด 10,000 บาทนะครับถ้า ลูกค้าซื้อนะครับก็จะจำหน่ายกันอยู่ที่ราคา 149,000 บาทนะครับ คันนี้นะครับก็ เป็นสีเทาเข้ม นะครับสีเทาเข้มจะเป็นตัว E นะครับ รูปรถแล้วก็งานผลิตเนี่ยค่อนข้างจะดีและเนียนมากนะครับนี่เราถ่ายกันให้เห็นชัดๆนะครับพวกสีนะครับ หรือว่าชุดแฟริ่งเนี่ย ค่อนข้างที่จะเนียนนะครับตามรอยต่อเนี่ย จะไม่มีแบบเป็นรอยเลยนะครับก็จะเนียนกริบนะครับเวลาเราลูบนี่รู้สึกว่ามันเนียนมาก นะครับเบาะก็ค่อนข้างนั่งสบายนะครับ ไฟท้ายนะครับก็ จะเป็นแหลมๆแบบนี้นะครับก็เป็นดีไซน์ ได้แรงบันดาลใจนะครับมาจากปลาวาฬเพชฌฆาต นะครับท่อ ครับท่อก็ค่อนข้างสวยงามมาก นะครับแล้วก็จานดิสเนี่ยค่อนข้างใหญ่ครับดิสหลังใหญ่มาก นะครับเนี่ยตัวท่อนะครับดูตัวท่อนะฮะ ไม่ได้พ่นสีนะครับไม่ได้พ่นสีแบบสีดำท่อสีดำธรรมดานะครับอันนี้จะเป็นเหล็กพิเศษเลยนะครับท่อมัน เครื่องยนต์นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ดีไซน์ของเครื่องยนต์เนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะสวย คอท่อใหญ่มากนะครับ คอท่อใหญ่จริง อันนี้พักเท้าหลัง นะครับอ๋อแตะนะครับแตะเพื่อที่จะเปิดนะครับเก็บก็อย่างนี้โอ้สะดวกสบาย ไล่ขึ้นมาดู ด้านหน้านะครับชิวใสสูงมาก นะครับก็จะมีช่องรับลม นะครับให้กับผู้ขับขี่ก็คือช่องนี้นะครับลมจะพัดผ่านเข้าไป นะครับนี่พัดผ่านเข้าไปตรงนี้ได้เลย นะครับ ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ6ดวง นะครับแล้วก็จะมี ไฟ daylight ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัว โช้คหน้านะครับโช้คหน้าเนี่ยจะเป็นแผงคอ2ชั้นนะครับจากที่ผมมองดูเนี่ยขึ้นไปถึงด้านบนตรงนี้เลยนะครับโช้คหน้ามัน นะครับถ้ารถปกติเนี่ยจะจับอยู่แค่ด้านล่างเนี่ยฮะ ถ้ารถทั่วไปนะครับที่เป็นสกูตเตอร์แต่อันนี้มันเป็น โช้คที่มีแกนยาวมากนะครับ ดิสเบรกหน้าก็ใหญ่มากนะครับเป็น ABS นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา ดูถึงการ์ดแฮนด์ นี่มีการ์ดแฮนด์ให้นะครับเดิมๆจากโรงงานกระจกนะครับกระจกก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับมองชัด โอ้โห ประกับ แฮนด์ฝั่งซ้าย นะครับโอ้โหอย่างกระยานอวกาศนะครับเหมือนเครื่องบินเลยนะครับฝั่งขวา วัสดุที่ใช้นะครับก็น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ค่อนข้างที่จะดี นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรนี่ครับ มือเบรก นะครับมือเบรกสองฝั่งนะครับมีตัวล็อกได้ด้วยนะครับเบรกมาปุ๊บล็อก กล้องไม่โฟกัส ล็อกได้นะครับถ้าจะปลดเบรกก็คือกำปล่อย นี่ครับ ปั๊มบน นะครับ ฝั่งนี้ คือมือเบรกเนี่ยนะครับซ้ายขวาเนี่ยค่อนข้างที่จะทำออกมาดี นะครับปลอกแฮนด์ก็ค่อนข้างดีคืองานอะ บอกตรงๆว่าไม่ใช่รถจีนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูตรงเรือนไมล์กัน ก่อนอื่นนะครับอันนี้จะเป็นตัว กุญแจนะครับคล้ายๆ ไอตัวเขาเรียกอะไรสมาร์ทวอทช์ครับอยู่ในรถละ นะครับเราก็กด ปุ่มนี้ปุ๊บนะครับมันจะปลดล็อกนะครับแล้วก็หน้าจอเนี่ยก็จะติดขึ้นมานะครับ Zontes โอ้โหหน้าจอนี่แม่งโคตรเท่นะครับ แล้วก็จะมีฝั่งนี้นะครับก็จะมีปุ่มเซตกับปุ่มโหมด นะครับมันจะกดเปลี่ยนปุ่มโหมดเปลี่ยนแบบ หน้าจอเนี่ยมันจะมีให้ดูหลายตัวเนาะก็จะมีทิป AVG อะไรอย่างเงี้ยครับเนาะแล้วก็จะแบบมีสถานะแบตเตอรี่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็น้ำมันนะครับว่าขับได้กี่กิโลนะครับรอบเครื่องยนต์ อะไรอย่างเงี้ยครับคือครบหมดเลยนะครับแล้วที่สำคัญคือจอตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของเราได้ นะครับมีปุ่มโหมดปุ่มเซตนะครับแล้วก็ปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่มปรับชิล ดูนะชิลสูงชิลต่ำนะครับเพียงแค่เรากดตัวนี้ นะครับตอนขับขี่ไปเนี่ยเราก็สามารถ ปรับได้นะครับ แล้วก็มีไฟต่อไฟขอทางตัวนี้ นะครับไฟสูงไฟต่ำตัวนี้นะครับอันนี้ไฟฉุกเฉินนะครับจะติดทั้งหมดนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่ โอ้ค่อนข้างที่จะให้มาครบนะครับสำหรับด้านซ้ายแล้วมาดูด้านขวานะครับก็จะมีปุ่ม Switch Off Run นะครับเวลา Start นะครับก็กด Start ตัวนี้ นะครับอันนี้จะเป็นไฟ อะไรไม่รู้นี่ผมยังไม่ได้ดูนะฮะแล้วก็จะมีปุ่มโหมด Eco นะฮะนี่ Eco กดปุ๊บตัว E ขึ้นแสดงว่าโอ้เป็นโหมด Eco เลยเหรอเป็นโหมด S อ๋อโอเคอ่ะถ้าเรากดเข้าเนี่ยครับตัวนี้มันจะยุบเข้าไปเนาะจะขึ้นว่า Eco นะครับพอเรากดอีกหนึ่งทีปุ๊บจะเป็น S S น่าจะเป็น Sport แล้วล่ะนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Seat นะครับปลดเบาะอ่ะแตะนิดเดียวเนี่ย คือแบบนุ่มมากครับแล้วก็มีปุ่มเปิดถังน้ำมันตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้มันจะเด้งนะฮะ เปิดถังน้ำมัน เดี๋ยว ปั๊บอันน่ะเห็นไหม เปิดขึ้นมาคืองานด้านในค่อนข้างที่จะเก็บละเอียดมากครับ นะฮะสำหรับรถเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดเก๊ะด้านหน้าเนี่ย นะครับ กดเข้าไปเนี่ย อันนี้ลึกนะ ไม่ใช่ไม่ลึกนะครับ เนี่ย ขวดเบียร์เนี่ยใส่ได้เลยเนี่ย ใส่ขวดเบียร์เข้าไปได้เลยนะครับ ลึกมาก สองข้างนะครับ นี่นะฮะ โอ้โหสุดยอดจริง ๆ นะครับสำหรับช่องเก็บของนะครับ ก็จะมี นี่ฮะ นี่กุญแจเดี๋ยวผมเอากุญแจให้ดู นี่ครับกุญแจมัน เนี่ยมันเท่มากเลยอะ คือสำหรับรถราคานี้นะครับ แค่แสนกลางๆนะครับ150,000เนี่ย ผมว่ากับออปชันที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะครบนะครับเดี๋ยวเรามาดูใต้เบาะ โอ้โห ใต้เบาะกว้างมาก แล้วก็จะมีตัวไฮดรอลิกตัวนี้นะครับที่ช่วยนะครับในการเปิดเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ นี่ครับ เป็นไง Zontes ตัวนี้ โดนใจกันเลย นะครับ นี่ฮะ ตอนนี้นะครับรถเราก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ ท่านใดสนใจก็รีบจับจองกันมา นี่ครับก็มีไฟ daylight เส้นสีขาวเนี่ยแล้วก็จะมีไฟสีน้ำเงินนี้ด้วยไฟสีน้ำเงินเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะครับ โดยปรับเปลี่ยนผ่านมือถือของเรา อ่ะโอเคนะครับสำหรับ Zontes นะครับตอนนี้เราก็ยังมีรถอยู่พร้อมจำหน่ายนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักมาที่เพจนะครับ Zontes ไทยแลนด์เพชรบูรณ์ นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์เซลล์กอล์ฟมาได้นะครับ เดี๋ยวเรามีทีมขายไว้คอยบริการนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเซลล์กอล์ฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ